น้องแป้งวนารีครับ
ยกที่สอง
รับบทบาทเป็นเพ็ญแข ท่านที่ยังไม่ทำบุญกับทางวัดเรียนเชิญนะครับ ดอกไม้บุญยังมีว่างอยู่ครับ
ไม่เคยรำเค็ญ ฉันเพ็ญแค่ มีสุข แท้ๆไรทุกข์ ทำมาทั่วทิศไม่ว่าผิดหรือถูกเพียงแค่ฉันสุขสดใส จะตื่นจะหลับ รักแต่เงินล้านชีวิตเบิกบานสบาย
เพ็ญแขนั้นเคยมีสามี แต่ว่าไปติดคุกนะครับ
ชีวิตคนเรานี่มันไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันเนาะจากคนธรรมดาอย่างฉัน แต่ตอนนี้เป็นเศรษฐี ใหญ่แล้วด้วย ทุกวันนี้นะฉันก็มีความสุขค่ะเป็นเจ้าแม่ เจ้าแม่นี่ไม่ใช่เจ้าแม่ร่างทรงนะคะเป็นเจ้าแม่เงินกู้รายใหญ่แห่งกทมแถวเนี้ยนะคะชอบมากู้เงินกับฉันและฉันก็คิดดอกแม่งแพงๆซะเลยอยากจะกู้ดีนะ
เจ้าเข้มออกจากคุกมาหาเมีย
มีความสุขจริงๆค่ะ
เพ็ญแขโดยตรง
นี่บ้านทรงไทยใครใครบ้านใต้ทองไรเข็มก็ยังมอง มุ่งหมาย นี่เพลงแค่อยู่ไหน พยางไรเรื่องกันดี แล้วพี่มาหาเธอนิ่งไปไหน
ใหญ่เกินนั่งไม่พอ
ให้ความสะทก อกสะเทือนแล้วจะก้าวขึ้นเรือน ทรงไทย
วันนี้ก็กะไว้นะ ว่าจะไปเล่นไพ่สักหน่อยชีวิตก็ไม่มีอะไรทำนอกจากเล่นไพ่
แพ้ อุณาอุณาอุณาอุ้ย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 
เพ็ญแขตกใจเห็นเจ้าเข้มออกมายังไง
อย่าแล้วไอ้ มาทำไมวะเนี่ย
มึงเป็นไรเนี่ย
ไอ้แค่
ทำไม
มึงลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้โหเรียกจิกกบาลผัวเลย กูผัว
แล้วมึงยืนห่างกูด้วย
มึงเรียกดีๆไม่ได้ยังไง
ทำไมกูเรียกมึงไม่ได้ไอ้เข้ม
แล้วทำไมต้อง
มึงเป็นพ่อกูไงฮะ
กูผัวมึงแล้วทำไมต้อง
ผัว ผัวผัวผัวเนี่ยผัวกูจะอ้วก ผัวนั้นมาก่อนแล้วไม่ใช่ตอนนี้
เอาแค่ดัดจริตพอไม่ต้องถึงก็ตอแหลแล้วนะ ครับ
แม็กกี้เขาสั่งกูมากูยังโมโหอยู่เนี่ย
น้าแป้งนะ น้าแป้งนะ
บอกให้กูตอแหลตอแหลกูก็ตอแหลได้เท่านี้แหละ
ชอบกูชอบกูชอบ เฮ้ย ที่กูมาโอ้โหนี่กูเนี่ยกูถามเลยนี่กูติดคุกเนี่ยตั้งหลายปีทำไมมึงไม่ไปเยี่ยมกูบ้างเลย
อุ้ยตายไอ้แค่พูดจาน่าเกลียดมึงจะให้กูไปเยี่ยมมึงกูถามหน่อย กูหลุดจากมึง
รับรางวัลด้วยครับ
ขอบคุณครับขอกราบขอบพระคุณ
แป้งเหรอคะ
โถก็ไม่บอกเลยว่าใครอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เขาจะให้ใครไงผมก็เรียก เด่นชัยคงไม่มีหรอกมั้ง
ก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่มีเงินรางวัลน้ำใจมอบให้กับ น้องแป้งน้องนาลีนะครับ
ขอบคุณค่ะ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 
ฮะพูดอะไรวะน่ะ
อวยพรเขา
แกก็ได้ยินมันเนาะ
ไอ้แคม นี่กูจะบอกอะไรมึงให้นะ
ทำไม
กูเนี่ยคุณนายเพ็ญแขเนี่ยหลุดจากคอจรเฮงซวยของมึงมาได้เนี่ยถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนากูแล้วมึงจะกลับมาให้กูไข่ที่หน้าเขาทำไมวะ
ก็มึงเมียกูแล้วกูคิดถึงมึงกูรักมึงกูมาหามึงกูผิดตรงไหน
ผิดสิที่มึงกลับมา
กูและกูก็จะมาอยู่กับมึงด้วยเนี่ย
ขอโทษทีเธอบอกกูเป็นมึงเป็นผัวกูตอนนี้มึงไม่ใช่ผัวกูแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้กูนี่มีผัวใหม่ไปแล้วและผัวเด็กด้วยไม่ได้แก่น้ำเงือกกันมั้ง
หมายความว่าไง นี่ที่ไอ้คลิกมันพูดมานี่เป็นความจริงว่างั้นเถอะมึงมีผัวใหม่
คนสวยๆอย่างกูจะมีผัวใหม่ไม่ได้หรือไง
ไม่เป็นไรกูชอบมากประสบการณ์เยอะดี
เนี่ยมึงจะเอาอะไรฮะ
ที่กูมาในเมื่อมึงไม่ต้อนรับกูไม่เป็นไร แต่ที่กูต้องติดคุก เพราะเงิน500,000กูจะกลับมาเอาเงินที่กูฝากกับมึงไว้500,000 บาทเอาเงินของกูคืนมาแล้วกูก็จะไปจากชีวิตมึง กูไม่ใช่โจ๊กมึงจะมาขำทำไม
ไอ้เข้ม เงิน500,000ตาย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 มึงนี่โง่งำเหงือกจริงๆโง่ดักดานจริงๆแค่มึงคิดดูนะมึงติดคุกไปกี่ปีและอีเงิน500,000เนี่ยมึงคิดว่ากูจะไม่ใช้หรือยังไงฮะกูใช้หมดไปตั้งแต่ปีพวนี่นั่น
กูโง่ตรงไหน ทำไม นี่มึงจะเบี้ยวกูว่างั้นเหรอ
กูไม่มีไม่ให้กลับไปเลย
เอาได้ นี่เดี๋ยวพูดผ่านไลฟ์สดเลยเนี่ยเดี๋ยวผ่านคนที่นี่เลยเดี๋ยวจะบอกเลยว่า ถ้าหากมึงไม่ให้เงินกูเดี๋ยวกูจะประจานให้หมดเลยว่ามึงเนี่ยเคยเป็นเมียกู แล้วมึงเนี่ยเคยเป็นกะหรี่เก่าเดี๋ยวกูจะบอกให้หมดเลยโดยเฉพาะผัวมึงและที่สำคัญกูยังพูดไม่จบที่สำคัญคลิปนะกูมีที่มึงบังคับให้กูถ่ายตอนที่กูนอนอยู่กับมึงอ่ะที่มึงบังคับกูเนี่ยเดี๋ยวกูจะคืนนี้กูจะกลับไปลง
ตาย
Facebook เดี๋ยวกูจะลง TikTok เดี๋ยวให้เพื่อนกูอยู่ใน Facebook TikTok ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์ แล้วมึงดูในเศรษฐีแล้วมึงจะเอาหน้าไปคุกไปตรงไหน
ใจเย็น ใจเย็นนะนิ่งเตะนิ่งเตะนิ่งเตะใจเย็นก่อนพ่อคุณแหม ใจร้อนเหมือนเดิมเลยนะเราอะฉันก็แค่เซาเล่นแย่นิดหน่อย
ก็รู้นี่ จริงเหรอ
จริงนี่อยากได้เงินใช่ไหม
ถูก
ถ้าอยากได้แค่รอตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพ็ญแขเนี่ยจะไปเอามาให้อยู่ตรงนู้น
ให้ไวเลยให้ไวเลยแล้วที่บ้านเลยไม่มีคนใช้เลยแล้วเป็นถึงคุณหญิงไม่มีคนใช้เลยหิวน้ำเนี่ย
อดได้
จะได้เบียร์สักขวดนึงไม่ได้เลยเหรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหยิบให้ตรงนู้นนะ
ให้ไวให้ไว
รอแป๊บนะ
ให้ไว
รู้แล้วรู้แล้ว
กลัวเรื่องเก่าจะถูกเปิดเผยยอมทุกอย่างเจ้าเข้มจะเอาอะไร นี่แหละครับโหสลังวะ
จะทำไงได้เนาะ
เอาเบช้างก็ได้เบช้างนุ่มหน่อย ไปเอามาเย็นๆเลย
นี่
เอานี่เงินใช่ไหม
เงิน
ดีดีมานี่วางนี่ไปเอาเบียร์มาขวดไป
เอาเบียร์ด้วยเหรอ
ก็อยากนานๆจะได้กลับมาหาเมียได้กลับมาเจอกัน นะไหนๆก็ไหนๆขอหน่อย
มันได้เรื่องมากเนาะ
ขอไปที
อะไร อะไรที่หนึ่ง อย่าทะลึ่งนะเข้ม
สองทีก็ได้
สองทีแล้วเหรอ
หอมแก้มเนี่ยมึงคิดอะไรเนี่ย กูไม่ได้เจอมึงนานแล้วกูอยากจะหอมแก้มมึงบ้างสักทีสองทีเป็นไรไป
ก็มึงไม่พูดให้จบกูก็คิดไปอย่างอื่นนะสิมึงไปที่โน่นเดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้าไอ้เข้ม
คนมันเคยกัน
รีบออก
น้องชาย
อยู่นะ
จะได้
มา
เฮ้ย
รีบกลับบ้าน
แล้วครับ
จะบอกให้ไปทำไม
นะ โอ้
เข้ม
พี่เป็นแขคุยกับใครวะ
เดียว
นี่ฉันบอกให้ไปไงเข้ม
คงคา
พี่เป็นแข
ไป
คุยกับใครอ่ะ
คงคาไม่เห็นก็ไม่ดีตะโกนเรียก
เฮ้ย
เจ้าเข้มทำได้กระโดดออกหน้าต่างไปก่อนเลย
เฮ้ยใครอ่ะ ใครพี่ ใคร ผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร
อะไรหรอ
ผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร
อ๋อผู้ชายคนนั้นเขาเป็น ลูกหนี้
ลูกหนี้
เป็นลูกหนี้พี่
ลูกหนี้ขึ้นมาถึงบนบ้านเลยเหรอ
ใช่แล้วมีธุระอะไรมาน้องรักของพี่มานั่งก่อนนั่งคุยกับพี่ก่อนแหมเข้ามาพี่
ฉันไม่คุยฉันไม่คุย
ทำไมจะไม่คุย
นี่แกมีพิรุษนะ
พี่รู้อะไร
อ๋อทุกวันนี้ที่แกมีพิรุษเพราะว่าแกมีชู้ใช่ไหม
ไม่มี อะไรพูดอะไรเนี่ยฮะ
ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร
จะบอกแล้วเป็นลูกหนี้
เดี๋ยวฉันจะไปตามไอ้ผู้ชายคนนั้นสิ อะไร
อย่าเพิ่งไปสิแหมใจเย็นๆก่อนทำไมใจร้อนจังเลยเขาเป็นลูกหนี้ฉันจริงๆไม่เชื่อใช่ไหม
แล้วมันเป็นใครล่ะ ไม่เชื่อ
เชื่อเถอะนะฉันขอร้องเขาเป็นลูกหนี้ของฉันจริงๆเขามาส่งดอกฉัน
ฉันไม่เชื่อแกหรอกทุกวันนี้นะที่แกมีพิรุษเนี่ยเพราะว่ามีชู้แน่ๆเลยเนี่ย
นี่พูดอะไรของเธอเนี่ยฮะคงค่ะ
นะ
โอ้ยคิดว่าฉันมีชู้แน่จริงก็ไปตามสิเราไปตามดู
ได้เดี๋ยวจะไปตามเลย
เราไปตามค่ะ เราไปเอาไป กูค่ะโอ๊ยกูค่ะมานี่หน่อยอุ้ยลูกค้าดูตรงนี้สิอะไรไปกัดพี่ก็ไม่รู้เนี่ยมาเร็วๆสิฉัน
เป็นอะไร เมื่อกี้ยังไม่เป็นอะไรเลย
เจ็บเร็วๆมานี่เร็ว
ไหน เฮ้ย
นี่คือมารยาหญิงของไอ้แข
พี่เป็นแผล ทำอะไรเนี่ยพี่
ทำให้เสี่ยอาคมนั้นมาเห็นเข้า
เสียคม
เข้าใจผิดว่าน้องชายคิด
เสียช่วยแขนด้วยนะ
ทำไม่ดีไม่ร้าย
กลัวจังเลยอะค่ะเสีย
อีน้องใจหมา ลามกทำสกกระปรกปลุกปั้ม หรือริษยา มาเหยียบย่ำสร้าง
เอาใส่หัวอีกแล้ว
เรื่องหรือยังเห็นอยู่ ขอถามสักนิด มึงคิดแบบไหน
พี่
น้องเอ๋ยทำไมคิดมั่ว กูเห็นกับตา อย่ามาแก้ตัวไอ้น้องชั่วเล่นชู้ น้องมาบ้ากามทำเกินช่างเลวเหลือเกิน น้องกู มึงทำอะไรเนี่ยของข้า
เสียจัดการให้แขด้วยนะ
ไม่จริงที่พี่เห็นนะ
ไม่งั้นแขไม่ยอมจริงด้วยน้องเสีย
โอ้โหใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นนะโอ้ยิ่งเตะยิ่งเตะนะโอ้ เดี๋ยวจัดการให้นะจ๊ะเดี๋ยวจัดการให้
ยังไงแล้วว่า พาให้อึกอัก
โอ้ไม่เป็นไร
ที่สุดที่รัก ฟังน้อง พี่คิดอย่างไร ที่พี่ไต่ตองโปรดฟังคำน้อง
เจ็บหมดทั้งตัวเลยเนี่ย
อ่านกระทู้ พี่ดาวว่าเฮานั่งเศร้าไม่หาย หรือพี่ชาย พี่ไม่เคยเฮา
ไอ้คงคา มึงพูดอะไรออกมาเนี่ยฮะ สงบปากสงบคำมึงไว้บ้างนะ
หมดหนทางแก้ฟังพี่แกมากล่าว ผมต้องนั่งเศร้า อดสู้ ผมทำไม่ได้ใจไม่ดำ ไม่เชื่อพี่ก็ถามคนดู
ถามคนดู
จัดการเลยนะคะเสียไม่งั้นให้แขไม่ยอมด้วย
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ เดี๋ยวโอ้ใจเย็นใจเย็นนะจ๊ะคุณหญิง เกิดเรื่องอะไรขึ้นบอกเสียได้ไหมจ๊ะ
ก็ดูน้องชายของเสียสิเขามาขอความรักเพ็ญแขแต่ว่าเพ็ญแขเนี่ยไม่ยอมหรอกมันก็เลย ข่มขืนเพ็ญแข
โอ้ โอ้คุณแขคุณแขโอ้ใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวเสียจัดการให้นะจ๊ะโอ้ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมานะ
กลัวด้วยเนี่ย
มึงทำบ้าอะไรของมึงในเองคงคา มึงรู้ใช่ไหมว่าคุณเพ็ญแขเขาเป็นใคร เขาเป็นพี่สะใภ้มึง ไอ้สิ่งที่มึงทำตอนนี้ มันเลวยิ่งกว่าหมาซะอีก มึงคงลืมไปแล้วมั้ง ว่าการศึกษาที่มึงมี หัวนอนปลายเท้าที่มึงได้พักอาศัยอยู่ ที่อยู่ที่กิน บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของผู้หญิงเพ็ญแขเขา ไอ้สิ่งที่มึงตอบแทนเขา มึงทำอย่างนี้เหรอวะ
พี่อาคม พี่เข้ามาพี่ก็ตบฉันเลย พี่ไม่ฟังความจริงอะไรจากฉันเลย
กูไม่ฟังอะไรทั้งนั้น แล้วมึงก็ฟังกูไว้ด้วย ถ้ามึงเป็นน้องเช่นนี้มึงกับกูอยู่ร่วมชายคากันไม่ได้ ในเมื่อมึงไม่รักดี นู่นประตูบ้าน มึงอยากจะไปตายที่ไหนมึงไป
พี่
จัดการให้แล้วนะ
ตัดพี่ตัดน้อง
ก็ดีนะทำอย่างนี้ไม่งั้นเป็นแผลระแวงตายเลย
ด้วยความที่เชื่อผู้เป็นเมียเพ็ญแข
ไม่เอาไว้หรอกนะ
ช้ำใจจริงนี่พี่มาไล่น้อง มาลงอีของ มีคน
ไอ้คงคา
พูดอะไรเนี่ยฮะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
หยาบคายจริงๆ
ถ้ามึงจะพูดอย่างนี้มึงรีบใส่หัวไปเลย
พี่มาพูดตัดสลัดน้องตน คงคาสับสนอดสู้ พี่มาขับไล่ช้ำในอุรา เล่นเอาน้ำตาลิ้นไหล พี่มาตัดเยื่อจนไม่เหลือใย คงคานี้ก็ไม่ ขออยู่
รีบไปซะ
เชิญพ่อเดือนงายน้ำใจงาม ไปสุขในงามเมียโง่
มึงออกไปเลยนะ
มันมาจริงๆไป
มึงออกไปให้พ้นเลย ก่อนที่กูจะหมดความอดทนไปมากกว่านี้ บอกเมียง่ายๆจะไปทำงานเพียง2-3 วัน ดังว่า เสร็จงานที่มี แล้วพี่จะมาบอกกับเมียข้าง สักครู่ แม้แต่งูแมวเศร้าน้องอย่าให้เข้ามาซบ อย่าให้ มัน หลบลงรู
ขอบคุณมากนะเสียที่จัดการเรื่องนี้ให้ฉันเนี่ย ตอนนี้ฉันมีเรื่องจะขอร้องเสียให้ช่วยหน่อย
อะไรจ้า
ฉันไปเก็บดอกแคนฉันทีนะฉันรู้สึกอ่อนเพลียยังไงก็ไม่รู้
เรื่องแค่นี้เองทำไมจะทำให้ไม่ได้งั้นเดี๋ยวเสียจะรีบไปรีบกลับเลยนะ
ไปคนเดียวต้องกลับคนเดียวนะถ้ากลับมาสองนะหัวจะเป็นแผลตัวต่างหาก
คนเดียวกลับคนเดียวจ้ะกลับคนเดียวแน่นอนนะจ๊ะแน่จ้ะแน่จ้ะ
แน่นะ อย่าให้ฉันรู้รีบกลับมาด้วย
รีบกลับจะรีบกลับ
เสี่ยอาคมราเพ็ญแข ไป